สวัสดีครับนพพร ชาแนล มาอีกแล้วครับ กรีดเลือดออกกับมิตรสาวหน่อยเพชรบ้านแพงอ่อยต้อยอ่อยต้อยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับของบอสโจยมนินทร์ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพร เอฟ ซี แฟนคลับของศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิร์ดสุผู้สุคนครับ อ่ามื้อนี้ครับเป็นวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อ่า ช่วงแลงๆเนาะช่วงก่อนสิค่ำช่วงก่อนสิเลิกงานเนาะครับเนาะ อ่ะนพ ชาแนลเอาข่าวอัปเดตนะครับของบอสโจยมนินทร์และก็น้องอุ๋งอิ๋งมาฝากไปกับ เอฟ ซี ครับ พอโจอยู่ยังอยู่กรุงเทพมหานครเนาะครับเนาะพ่อโจยังอยู่กรุงเทพมหานครยังมีการคุยงาน ภาพยนตร์คายอ้อกับทางผู้กำกับ นะครับอยู่นะครับอยู่ทางกรุงเทพนะครับทางผู้กำกับคายอ้อกับทีมงานกำลังคุยกันเลยนะครับยังไม่ได้กลับทางอีสานบ้านเฮาเลยนะครับก็ยังคุยงานอยู่นะครับ ปาดขนาดที่ใกล้จะเปิดวงฤดูกาล หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วครับนี่อีก สองสาม วัน แต่บอสโจก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่อ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับบอสโจยมนินทร์นะครับอ่ะหันมาเบิ่งทางลูกสาวครับน้องอุ๋งอิ๋งครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งรัตนาพรนะครับมื้อนี้ อ่า อ่าตื่นขึ้นเพิ่นก็ได้ไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารเนาะครับเนาะก็กินข้าวกินน้ำนะครับเพิ่นก็คิดฮอดแม่อยู่ดอกเพิ่นบ่หาแม่เพิ่น สองสาม เทื่ออยู่ คิดฮอดแม่หน่อยเนาะพ่อคิดฮอดแม่หน่อยเนาะพ่ออ่า อยู่ดอกนะครับแต่มื้อนี้นะครับมีงานนะครับอ่าไลฟ์สดนะครับเป็นศิลปินรับเชิญ อ่ามาไลฟ์สดนะครับกลุ่มปิดของ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับเนื่องในวันเปิดฤดูกาลนะครับวันเปิดวงโตเกียว บันเทิงศิลป์นะครับก็คือในวันนี้นะครับ อ่าตอนนี้น้องอิงนะครับไปถึงที่ค่ายเพลงโตเกียว มิวสิกกันบ่อยครับเป็นสถานที่ตั้งเวทีเพื่อจะถ่ายทำ ไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะครับเนาะน่าจะเป็นแค่กลุ่มปิดนะน่าจะไม่มีอนุญาตให้ไปดู ได้เหมือนเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพลินโชว์เนาะก็คืออาจจะเป็นเฉพาะกลุ่ม ที่เป็นสตูดิโอจัดโตขึ้นมาไม่มี walk in เข้าไปก็คือไม่สามารถเข้าไปนั่งดูได้หรือเข้าไปแจมได้ก็คือทุกคนก็คือดูอยู่ที่บ้านอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าบ่ว่าบ่เห็นว่าสามารถซื้อบัตรหน้างานได้นี่บ่บ่มีเนาะครับเนาะ อ่ามีเฉพาะบัตรอ่า เป็นบัตร อ่าคอนเสิร์ตนะครับ ของกลุ่มปิดเท่านั้นนะครับเนาะ อันนี้นพ ชาแนลกับรู้ว่ามีมีมีการเข้าไปหรือเปล่านะแต่ว่าคิดว่าไม่น่ามีการเปิดเข้าไปนั่งดูเนาะมีแต่เฉพาะกลุ่มปิดนะครับตอนนี้นะครับอ่า กะน้องอิงครับได้ไปซ้อมเพลงครับอ่าเดี๋ยวจะขึ้นให้ ภาพ ให้ฟังจักหน่อยนะครับเนาะอ่าจักหน่อยน้องกำลังซ้อมอยู่กำลังซ้อม กับน้องซีเกม กับน้องซีเกม ศิลปินกำลังมาแรงของค่ายเพลง โตเกียวมิวสิกนะครับ สอบอยู่ครับสอบ กำลังเบิ่ง
จิ้มลิงก์เลยครับ จิ้มลิงก์เลยครับผม
ครับนั่นแหละครับก็เป็นเล็กๆน้อยๆเนาะเอามาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งว่าน้อง ได้ไปฮอดจอดถึงแล้วไปซ้อมแล้ว หลายคนเป็นห่วงครับว่าน้อง ไปแบบนี้อาจจะบ่มีพ่อโจ อาจจะบ่มีทีมงานของสาวน้อยที่ไป support น้องเลย แต่หายห่วงครับเนื่องจาก มีทั้ง พี่หมอนอิงทั้งพี่แองจี้ นะครับผู้ดูแลแล้วก็ช่างแต่งหน้ารวมไปถึงมีครูบิ๊กกี้ ครูบิ๊กกี้ก็คือครูฝึกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่มีความสนิทมีความไว้ใจจากบอสโจยมนินทร์ นะครับอยู่แล้ว แล้วบอสโจก็คงมีการ โทรมาคุยกับทางครูบิ๊กกี้แล้วแหละว่าให้ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งอะไรยังไงก็ว่ากันไปรวมไปถึงครูบิ๊กกี้ก็ได้วันที่ไปปฐมนิเทศครูบิ๊กกี้ก็ได้ไปขอโน้ตเพลงหรือว่าคุยรายละเอียดต่างๆกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วว่าจะมีการเตรียมเพลงอะไรบ้างน้องจะร้องเพลงอะไรบ้างมีสคริปต์แบบไหนบ้าง มา อาชี้แจงไปยังน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พี่หมอนอิงไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ไม่ต้องหายห่วงนะครับน้องเก่งอยู่แล้วครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ บอสโจยมนินทร์หรือว่าพ่อโจยมนินทร์กำลังอยากจะให้ลูกสาวเป็นแบบนี้แหละ อยากให้เดินได้ด้วยตัวตัวของน้องเองอยากปล่อยน้องให้รับงานเองไม่ใช่มีพ่อ ไม่ว่าพ่อบ่ฮักลูกนะครับ พ่อรักลูกไงถึงทำอย่างนี้ไง ถ้าพ่อแม่รังแกฉันนี่ก็จะตามตลอด ก็จะคอยปกป้องคอยดูแลตลอด ลูกก็จะไม่สามารถไปเผชิญโลกภายนอกได้ด้วยตนเองแต่เนี้ยบอสโจกำลังพยายามให้น้องฝึกอยู่ ให้น้องฝึก ไปเป็นศิลปินเดี่ยวให้ได้ มีผู้ติดตามพ่อก็มีพ่อก็หาผู้ติดตามให้แล้วพ่อก็หาช่างแต่งหน้าให้แล้วแต่ลูกก็ต้อง support ในส่วนของใช่ไหมครับอ่าตรงนี้ด้วยนะครับอ่า ฉะนั้น บอสโจ นะครับ ก็ยังกำลังฝึกฝนน้องอยู่เนาะอย่าไปว่าบอสโจเนาะแล้วก็บวกกับบอสโจก็มีงานนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครก็คือถ่ายภาพยนตร์คายอ้อนะครับคุยเรื่องงานถ่ายภาพยนตร์คายอ้ออยู่นะครับ ตอนนี้ครับในกลุ่มปิดของโตเกียวนะครับที่พรชาแนลเนี่ยเข้าไปอยู่ในนี้นะครับซื้อบัตรเข้าไปดูแล้วนะครับเพื่อจะไปดูน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อ่า แปดพันเจ็ดร้อย กว่าท่านแล้วนะครับ แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ท่านแล้วนะครับ คิดว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ที่แฝงตัวอยู่อาจจะ สองสามพัน คนเลยก็ได้นะครับหรือเยอะกว่านั้นก็เป็นได้นะครับ อ่าเพราะว่า แต่ละคนนะครับที่เข้ามา ในกลุ่มนะครับ ล้วนแล้วก็พยายามโพสต์แนะนำตัวกันบางคนก็เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของ โตเกียวมิวสิกนะครับของศิลปินโตเกียวมิวสิกหลายๆคนนะครับ แต่บางคนก็เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อ่าเป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมารอ นะครับดูน้องอุ๋งอิ๋งนะครับปูสาดถาแล้ว เอฟ ซี แต่ละบ้านเนาะบ้านฮักต่างๆ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับบ่มีหม่องปูสาดขอนั่งนำแหน่เด้อ อ่า ก็แบบ ส่วนใหญ่ก็ แนะนำตัวกันในกลุ่มเนาะตอนนี้กำลังแนะนำตัวกันในกลุ่มมารอลูกสาวอุ๋งอิ๋งค่ะ ใครมารอบ้างคะคอมเมนต์มาอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งกำลังซ้อมแล้วเนาะน้องกำลังซ้อม นะครับถือว่าไปเร็วอยู่นะนี่บ่ายสามบ่ายสี่นะครับก็ ไปดูสคริปต์นะก็จะได้แม่นยำมีความแม่นยำนะครับน้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ น้องเป็นคนที่รักษาเวลาแล้วก็ไปก่อนเวลาทุกครั้งทุกงานอยู่แล้วเพราะอะไร เพื่อน้องก็จะไปเตรียมความพร้อมไป check sound ว่าเพราะเพราะแต่ละพื้นที่เนาะด้วยดนตรีของแต่ละคณะแต่ละของ แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นน้องอาจจะ ไปลองดูว่าดนตรีของอ่าโตเกียวมิวสิกเนี่ยเขาเล่นกันยังไงคีย์โน้ตเป็นยังไงก็ต้องไปร้องไปปรับใส่กันนะครับเพื่อจะได้ให้ผลงานหน้าเวทีนะครับสมที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รอเนี่ยนะครับจะได้ไม่ไม่ผิดหวังนะครับจะได้ราบรื่นนะครับ ก็โอ้โหนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ก็รออยู่ในกลุ่มเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็เราก็รอชมรอชมนะครับนพพร Channel ก็เข้าไป อยู่ในกลุ่มแล้วก็ไปดูแอบดูไลฟ์สดของ ทางโตเกียวมิวสิกมานะครับก็ไลฟ์บรรยากาศ ตอนที่น้องอุ๋งอิ๋ง มาถึงนี่โอ้โหยอดไลค์พุ่งขึ้นเลยนะครับเป็น ห้าพัน หกพัน คนชมสดๆเลยนะครับตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งยังไม่ไม่ไม่มานี่ก็ไม่เท่าไหร่แต่พอมีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ก็คือคนนี้เยอะมากนะครับแต่ก็แฟนคลับ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ด้วยด้วยศิลปินหลายๆคนนะครับด้วยผู้บ้านบิ๊กฟินแลนด์เองก็ดีนะครับเป็นผู้เป็นผู้บริหารไฟแรงเหมือนกันนะครับ อานุพร Channel ก็เอาข่าวคราวนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับไปถึงที่ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกกันไว้แล้วซ้อมเพลงแล้วแล้วก็สองบอสโจนะครับวันนี้ไม่ได้อยู่ที่อีสานนะครับยังอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับยังคุยหนังภาพยนตร์คายอ้ออยู่นะครับผมเอามาพูดคุยในประเด็นเดียวกันไปเลยเนาะนะครับโอเคครับนพพร Channel ก็เอาคลิปมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ครับผมสวัสดีครับ